สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง อี อี Channel ค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกับช่องนี้ใช่ไหมคะ
วันนี้อีทมีส้มตำค่ะ ส้มตำปลาร้าเหมือนเดิมค่ะ ปลารานัวๆแซ่บๆค่ะ แล้วก็มีกินกับผัดหมี่ไวๆนะคะ นี่ค่ะ วันนี้มาจัดจานแซ่บๆอีกแล้วนะคะ มาค่ะ อีทขออนุญาตใช้มือนะคะ มาค่ะ มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ น้องกินข้าว น้องกินผัดหมี่กับแม่ป่ะ อืม แซ่บค่ะ เอาไว้ เอาไว้ข้างล่างนะ ส้มตำนัวๆแซ่บๆค่ะ นี่ค่ะ น้ำปลารานัวค่ะ
ใส่อันนี้ลงไปแล้วก็ปามันจะมีไปใส่เบ็ดค่ะ แล้วก็รีบปามันสิ
มาค่ะ มากินส้มตำด้วยกันค่ะ ไม่ค่ะลูก ส้มตำแซ่บๆเลยค่ะ เส้นไม่ได้ตัดนะคะ มายืดเอาค่ะ
เค้กของน้องเสร็จแล้วจับตรงนี้นะเพิ่งจับตรงนี้จับตรงนี้นะ
แซ่บค่ะ
เอาตะกี้ข้างบนมันอยู่ข้างบน
อืม
น้องไปสั่งเค้ก
น้องกินผัดเส้นกับแม่ป่ะ ยืดใส่เห็ดเข้าไปด้วยนะคะ เห็ดนางฟ้าค่ะ ที่เพาะอยู่หลังบ้านค่ะ
ว้าว
อืม อร่อยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราสองคนด้วยนะคะ แบบ
เราเราเราตะโขกตะโขก
ต้มน้ำปลาร้าค่ะ อืม
เนี่ย
กินตอนไหนก็อร่อยตอนนั้น แซ่บตลอดค่ะ เสียงดังนิดนึงนะคะ น้องนะคะเล่นอยู่ข้างๆ
น้องกำลังทำ Happy Birthday อยู่นี่
จ้ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้อีก็จะขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ช่อง อี Channel ด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวส้มตำอีทนั่งกินต่อค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ